ถ้าบอกว่าหุ่นไททันได้ต้นแบบมาจากนักสู้จริงๆ จะเชื่อปะถ้าใครสายกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ หน่อยคงรู้จักพี่คนนี้ แต่ถ้าไม่เดี๋ยวรู้จักเลย เพราะพี่แกเล่นขิงเปิดตัวกลางรายการ physicalAsia ว่า
進撃の巨人っていうものがある。主人公が巨人化した体型、自分をモデルとして作ってくれたと。
มีใครตามปะโคตรบ้าพลังอะเหมือนดูไททันตีกัน แล้วพี่แกเล่นออกตัวแรงขนาดนี้เรื่องจริงเหรอ ต้องบอกก่อนว่ายูชินโอคามิคนนี้เนี่ยเป็นนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ที่ถูกเรียกว่าเป็นนักสู้ญี่ปุ่นที่ดีที่สุดตลอดกาลกล้ามเนื้อเขาโคตร balance ดูเหมือนร่างเอเลนเป๊ะอะลองเทียบมัดกล้ามให้ดูชัดๆ ซึ่งต้องบอกว่าถึงจะมีหลายสื่อพูดแบบนั้น แต่มันไม่ได้ออกมาจากปากอาจารย์โดยตรงอ้าวที่พูดมาเป็นแค่ข่าวลือเหรอ ก็ใช่แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด เพราะให้พูดกันตามตรงกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ โคตรมีอิทธิพลกับอาจารย์ อาจารย์อิซายามะเคยพูดไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าการวาดมังงะก็เหมือนการต่อสู้แบบ เอ็ม เอ็ม เอ ต้องใช้ทั้งเทคนิคและศิลปะพร้อมกัน เหมือนนักวาดมังงะที่ต้องเก่งรอบด้านทั้งศิลปะและการเล่าเรื่อง ถึงบอกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าโอกามิใช่ต้นแบบเอเลนไหม แต่หุ่นและท่าทางไททันหลายตัวได้รับอิทธิพลมาจากนักต่อสู้ที่มีอยู่จริง อาจารย์ดูอิน เอ็ม เอ็ม เอ มากอะซึ่งเราว่าตรงนี้แหละที่ทำให้ Attack on Titan เหมือนมีพลังออกมาแบบจากสนามจริงๆ แล้วทุกคนคิดว่าไททันเอเลนมาจากเขาหรือมาจากใคร คอมเมนต์กันมา
สวัสดี SIRIKUN